ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ ก็สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ ห้า ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผล แล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในศึกใหญ่ล่าสุดประจำเดือนนี้อย่างศึก SummerSlam สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย ช่วงนี้เราเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับมวยปล้ำอยู่นิดหน่อยนะคะ บวกกับเหนื่อยเรื่องงานแล้วก็เหนื่อยเรื่องเรียนด้วย จึงทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแมตช์รายสัปดาห์เท่าไหร่แล้วนะคะ ทั้ง Raw ก็ดี SmackDown ก็ดี หรือว่าจะเป็น NXT ก็ดีนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังคงจะติดตามผลแล้วก็อ่านสรุปอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับศึก SummerSlam สองพันยี่สิบ เท่าที่ควรนะคะ จนกระทั่งเราได้มาเห็น match card ของลีกหญิงเท่านั้นแหละค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าน่าจับตาดูเป็นอย่างมากค่ะ ในทุกๆแมตช์เลยนะคะ ทั้งในแง่ของ performance แล้วก็ storyline ที่มันจะออกมาให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีความเห็นกับมันอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับ SummerSlam สองพันยี่สิบ ครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วล่ะค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หรือถ้าหากจะยึดตามเวลาของประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ แทนนะคะโดยที่ในครั้งนี้นะคะ ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Amway Center ณ เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะโดยที่ SummerSlam สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ทางสมาคม WWE นะคะ ได้เปลี่ยนสถานที่จัดแล้วก็ถ่ายทำศึกใหญ่เนี่ย ไปยังสถานที่อื่นนะคะ ไม่ได้จัดที่ WWE Performance Center อีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีผู้ชมกลับเข้ามาอยู่ในสนามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาในรูปแบบของ Visual Fan ก็ตามนะคะ ก็คือเป็นผู้ชมที่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเป็นคนจริงๆมานั่งในสนามนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าจอมาตั้งแทนนะนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มันได้เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ที่ได้เกิดขึ้นเอาละค่ะ สำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในศึก SummerSlam สอง พันยี่สิบ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม แมตช์ด้วยกันค่ะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะกำลังพอดี แมตช์แรกเนี่ยจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิง Raw ระหว่างซาชาแบงค์ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับอาสึกะค่ะ แล้วส่วนแมตช์ที่สองนะคะจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ระหว่างเบลลี่ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับอาสึกะค่ะ ส่วนแมตช์สุดท้ายนะคะจะเป็นแมตช์ no disqualification หรือว่าเป็นแมตช์ที่ไม่มีการปรับแพ้ฟาวนะคะ ซึ่งในแมตช์นี้นะคะถ้าใครเป็นคนแพ้เนี่ยจะต้องลาออกจากสมาคม WWE นะคะ ก็จะเป็นการปะทะกันนะคะ ระหว่าง Sonya Deville กับ Mandy Rose ค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกกันเลยก็แล้วกันนะคะ กับแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown นะคะ ระหว่างเบลลี่กับอาสึกะค่ะ ในแมตช์นี้นะคะเบลลี่เนี่ยสามารถเอาชนะอาสึกะไปได้นะคะ ในขณะที่อาสึกะเนี่ยกำลังเล่นงานซาชาแบงส์ที่เข้ามาก่อกวนแมตช์ของเธอนะคะด้วยท่า Hip Attack ในระหว่างที่เธอเนี่ยห้อยตัวอยู่บนเชือกนะคะเบลลี่เนี่ยก็ได้อาศัยจังหวะนี้นะคะ ดึงตัวอาสึกะมาจับกดนับจนถึงสามนะคะทำให้เบลลี่เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปนะคะ แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์หญิง SmackDown ของเธอเอาไว้ได้ค่ะ ซึ่งหลังจบแมตช์นะคะซาชาแบงส์กับเบลลี่เนี่ยก็ได้ช่วยกันรุมเล่นงานอาสึกะนะคะ เพื่อเป็นการตัดกำลังในแมตช์ชิงแชมป์ถัดไปของอาสึกะนะคะแมตช์นี้นะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราถือว่ามันทำออกมาได้ดีตามท้องเรื่องนะคะ คือมันไม่ได้ดีมากแล้วมันก็ไม่ได้แย่มากค่ะ ตามมาตรฐานทั่วไปที่มันควรจะเป็นเลยนะคะ คือตัวนักมวยปล้ำทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วนะคะ ทั้งตัวอาสึกะเองแล้วก็ตัวเบลลี่เองนะ แต่ด้วยความที่มันมีอะไรบางอย่างยังดูแบบว่าติดติดขัดขัดกันอยู่ระหว่างสองคนนี้นะคะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเคมีของทั้งคู่นะคะที่มันไม่ได้เข้ากันขนาดนั้นนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เข้าขากันมากมาย ไม่ได้รับส่งกันดีพอ ก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันแอบออกมาขาดขาดเกินเกินไปนิดหน่อยนะคะ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของนักมวยปล้ำทั้งสองคนนั้นนะคะ ก็ได้ช่วยๆกันนะคะ ตบตบตีตีประคับประคองแมตช์นี้ให้มันออกมาดูได้นะคะ แล้วก็มีความสนุกพอประมาณนะ ไม่ได้น่าเบื่อมาก แล้วก็มีจังหวะให้ลุ้นให้เชียร์อยู่บ้าง ส่วนผลของแมตช์นี้นะคะ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย คือมันออกมาไม่ตรงใจเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเก็งเอาไว้นะคะว่าถ้าอาสึกะไม่ได้แชมป์ทั้งสองเส้น ไม่ได้กลายเป็นอาสึกะ Two Belt อย่างน้อยเนี่ยอาสึกะก็จะต้องได้แชมป์หญิง SmackDown แน่นอนนะคะ ไม่ได้แชมป์หญิง Raw หรอก ซึ่งเป็นการเก็งที่ไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ที่เราเก็งไปแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นมากกว่านะนะคะ คือเบลลี่เนี่ยก็ถือแชมป์หญิง SmackDown มานานเกินไปแล้วนะคะ เราคิดว่าเธอควรจะเสียได้สักทีแล้วแหละ ส่วนซาชาเนี่ยก็เพิ่งจะได้แชมป์หญิง Raw มาหมาดๆนะคะ จะให้เธอเสียแชมป์เลยเหรอ เอาอย่างนั้นจริงๆหรอ จะไม่ให้เธอป้องกันแชมป์ได้บ้างเลยหรอ แต่ถึงผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจอะไรนะคะ ก็โอเคค่ะ ยอมรับได้นะคะ not surprise ค่ะ แต่ว่ามีหัวข้อหนึ่งนะคะที่เราอยากจะพูดถึงกันสักเล็กน้อยนะคะ ความจริงเนี่ยมันมีหลายหัวข้อเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราแบ่งๆไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พูดในแมตช์นี้แล้วก็เดี๋ยวไปพูดในแมตช์ชิงแชมป์หญิง Raw อีกหัวข้อหนึ่งก็แล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ คือเรื่องของการถือแชมป์สองเส้นของนักมวยปล้ำหญิงณตอนนี้ค่ะ คือเราคิดว่ามันเกร่อไปมากจริงๆนะคะ มันไม่ควรจะเล่นเรื่องนี้ทีหรือบ่อยขนาดนี้ค่ะ มันทำให้คุณค่าของการถือแชมป์สองเส้นเนี่ยถูกลดทอนลงไปนะคะ เพียงเพราะว่ามันได้มาง่ายเกินไปค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราล้วนๆเลยนะคะ แล้วยิ่งกับการวางบทแล้วก็การปูบทของอาสึกะให้มาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์หญิงทั้งสองเส้นก่อนศึก SummerSlam จะมาถึงแล้วด้วยเนี่ย เราคิดว่ามันไม่ได้เท่หรือว่าอะไรเลยนะคะ แต่เราคิดว่ามันค่อนข้างจะเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะ คือพักบ้างก็ดีนะคะ ไอ้เรื่อง two belts อะไรเนี่ย ไปเล่นเรื่องอื่นบ้างก็ได้นะ นี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะว่าทำไมเราถึงไม่เก็งให้อาสึกะได้แชมป์ทั้งสองเส้นไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังให้ผลมันออกมาเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นแฟนของเธอก็ตามนะคะ และถึงแม้ว่าตัวเธอเนี่ยจะมีศักยภาพนะคะ แล้วก็มีบารมีมากพอที่จะทำอย่างนั้นได้เช่นกัน แต่ว่าอย่าเลยดีกว่าค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สาม ดาวถ้วนด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ ไปต่อกันแมตช์ที่ สอง กันเลยก็แล้วกันนะคะ กับแมตช์ No Disqualification นะคะ ใครแพ้ต้องลาออกจากสมาคม WWE ค่ะ ระหว่าง Sonya Deville กับ Mandy Rose นะคะ ในแมตช์นี้นะคะ Mandy Rose สามารถเอาชนะ Sonya Deville ไปได้นะคะ หลังจากที่ Mandy Rose ใส่ท่า running knee กับ Sonya Deville แบบรัวๆเลยนะคะ แล้วก็จับกดจนนับถึง สาม ทำให้ Mandy Rose เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปนะคะ แล้วก็ทำให้ Sonya Deville เนี่ยจะต้องลาออกจากสมาคม WWE ไปนะคะ หลังจากจบแมตช์นะคะ โอทิส เจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ฝ่ายชายในปีนี้นะคะ ก็ได้ออกมาร่วมฉลองชัยชนะกับ Mandy Rose อีกด้วยค่ะ ซึ่งช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตเด็ดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า Mandy Rose เนี่ยได้โชว์สเต็ปนะคะท่าเต้นหนอนเลื้อยบนเวทีด้วยนะสำหรับแมตช์นี้นะคะ ในภาพรวมแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันค่อนข้างทำออกมาได้ธรรมดานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแมตช์ no disqualification ก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นแมตช์ที่มันไม่ได้มีการจับแพ้ฟาวผิดกติกาอะไรแบบนั้นนะคะ เราเนี่ยจึงคาดหวังนะคะว่าจะได้เห็นการใช้อุปกรณ์กับอาวุธที่มากกว่านี้ ได้เห็นการต่อสู้นอกสังเวียนที่มากกว่านี้นะคะ คือในแมตช์นี้มันก็มีนั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะ ออกไปซัดกัน นอกเวที หยิบเก้าอี้ หยิบโต๊ะมาใช้กัน แต่เรารู้สึกว่ามันมีแต่มันไปได้ไม่สุดนะคะเออ ไอสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยกับความเป็นจริงมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยคือแมนดี้นะคะที่มีปัญหากับการตั้งโต๊ะเป็นอย่างมากนะคะ เก๊ๆกังๆที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าพอตั้งโต๊ะขึ้นมาสำเร็จได้แล้วนะคะ ก็ดันไม่ได้ใช้ค่ะ วางไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ใช้ โต๊ะไม่หัก ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น คือเราอยากจะถามจริงๆว่าทำเพื่ออะไรอะไม่งั้นจะเสียเวลาตั้งขึ้นมาทำไมวะ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งนะที่เราแบบโคตรติดใจเลยคืออันอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เรารู้สึกว่ามันแอบขำนิดนึง คือไอตอนที่แมนดี้โรสอะหยิบเก้าอี้เหล็กใช่ไหมคะ ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าเหวี่ยงอะร่อนไปหาซอนยาเดวิลใช่ไหมประมาณ สองสาม ครั้งอะแล้วซอนยาเดวิลเนี่ยก็เหมือนผลุบหัวหลบได้หลบได้ แต่ว่าไอ้เก้าอี้นั้นน่ะซอนยาเดวิลหลบได้ใช่ไหมแต่แม่งดันไปโดนตากล้อง เข้าไปเฉียดตากล้อง จนตากล้องเนี่ยต้องเหมือนเอี้ยวตัวหลบ คือเห็นเลยว่ากล้องสั่นเพราะเอี้ยวตัวหลบ จังหวะนั้นนี่คือแบบหลุดขำออกมาเลยนะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันขำนิดๆอ่ะ เออคือแมตช์นี้เนี่ยมันก็ไม่ถือว่าน่าเบื่อนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาเช่นกันนะคะเอ่อการปล้ำเนี่ยแอบดูเหลาะแหละแล้วก็ไม่ค่อยหนักแน่น ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญของแมตช์นี้เลยนะทางที่มันน่าจะเน้นเรื่องของความแข็งแรง เน้นเรื่องของพลัง แต่มันกลับดึงออกมาได้ไม่สุดไม่เด่นเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะใช้ moveset ใช้ท่าเดิมๆซ้ำๆมากจนเกินไปค่ะ มันก็เลยแบบเออน่าเบื่อ แต่ว่าถ้าหากจะมองในแง่ที่ว่าแมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่เปิดโอกาสให้กับนักมวยปล้ำระดับกลางๆ อย่างซอนยาเดวิลกับแมนดี้โรสให้ได้มี airtime บ้างในศึกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะส่วนผลของแมตช์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปอย่างที่เราได้คาดหมายเอาไว้นะคะ คือถ้าใครได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะพอได้ยินข่าวลือนะคะ ขอเรียกว่าเป็นข่าวลือก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการ confirm ออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เรื่องที่ว่าซอนยาเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะหายไปจากหน้าจอทีวีแล้วนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่เส้นทางสายวงการบันเทิง คือจะไปเป็นดาราไปเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรทำนองนั้นแหละค่ะ เราจึงคิดว่านี่แหละมันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะกับกติกาของแมตช์นี้แบบพอดิบพอดีเลยนะคะ ผลมันจึงน่าจะออกมาเป็นแบบนี้นั่นแหละ แล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าไอสาเหตุที่เราพูดมาเรื่องซอนยาเดวิลเขาจะไปเข้าวงการบันเทิงอะไรเนี่ย แท้จริงมันจะเป็นอย่างที่เราพูดไหมนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปค่ะว่ามันก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมานะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะคะ อันนี้เราอัปเดตให้ฟังกันเล็กน้อยก็แล้วกันนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยแมตช์นี้นะคะเขามีกติกา ว่าถ้าใครแพ้นะคะจะโดนโกนผมค่ะไม่ใช่ถูกไล่ออกนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะคือถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมันเคยมีแมตช์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันก็แค่ครั้งสองครั้งเองนะคะสำหรับฝ่ายหญิงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วมันก็เก่ามากๆด้วยอะค่ะซึ่งพอมันเอามาใช้ในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นที่โจษจันแล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็เฝ้ารอแล้วก็จับตามองแมตช์นี้อยู่แหละค่ะว่าเออสุดท้ายแล้วใครมันจะได้โดนโกนผมว่าระหว่างซอนยาเดวิลกับแมนดี้โรสเนี่ยแต่ว่าไม่กี่วันก่อนศึก SummerSlam 2020 นะคะคือมีข่าวออกมาค่ะว่าซอนยาเดวิลเนี่ยเขาถูก stalker นะคะสะกดรอยตามแล้วก็จ้องจะลักพาตัวนะคะแต่ว่าก็โชคดีค่ะที่ว่าไอ้โจรลักพาตัวคนนั้นเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จนะคะมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะในที่สุดก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะแต่ว่าตัวซอนยาเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามีอาการเสียขวัญอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะมันก็เลยส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนกฎกติกาของแมตช์นี้ในที่สุดค่ะก็เลยไม่โกนผมและเปลี่ยนเป็นไล่ออกแทนนะคะดังนั้นแล้วนะคะเราจึงขอให้คะแนนแมตช์นี้เอาไว้ที่สองดาวถ้วนด้วยกันค่ะ เอาละค่ะเรามาต่อกันที่แมตช์สุดท้ายนะคะซึ่งเป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิง Raw ระหว่างซาชาแบงส์กับอาสึกะนะคะในแมตช์นี้นะคะอาสึกะสามารถเอาชนะซาชาแบงส์ไปได้นะคะในขณะที่อาสึกะเนี่ยกำลังเล่นงานเบลลี่ที่เข้ามารบกวนแมตช์ของเธอจนตกเวทีไปนะคะซาชาแบงส์จึงได้อาศัยจังหวะนี้นะคะรวบอาสึกะเพื่อที่จะมาจับล็อกด้วยท่า Bank Statement ค่ะแต่ว่าอาสึกะนะคะก็สามารถแก้เกมได้แบบทันท่วงทีค่ะกลายเป็นฝ่ายซาชาแบงส์เองนะคะที่โดนอาสึกะจับล็อกด้วยท่าอาสึกะล็อกค่ะจนเธอต้องตบพื้นยอมแพ้ไปนะคะทำให้อาสึกะเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะแล้วก็ได้กลายเป็นแชมป์หญิง Raw คนใหม่ในที่สุดนะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการถือแชมป์หญิง Raw สมัยที่สองของอาสึกะแล้วนะคะแมตช์นี้นะคะในภาพรวมแล้วเนี่ยเราถือว่ามันทำออกมาได้น่าประทับใจมากๆเลยนะคะรู้สึกไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะมันสนุกมากมันมากลุ้นมากเดือดมากนักมวยปล้ำทั้งสองคนเนี่ยทั้งอาสึกะแล้วก็ซาชาแบงส์นะคะยังคงมีเคมีที่เข้ากันได้ดีค่ะรับส่งกันดี dynamic ต่างๆโมเมนตัมต่างๆเนี่ยดีมาก perform ดีไม่มีตกตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะถึงแม้ว่าสภาพร่างกายของอาสึกะเนี่ยเขาจะดูบอบช้ำลงไปบ้างไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะแต่ว่าในแมตช์นี้เนี่ยเราประทับใจตรงที่ว่ามันมีการเล่นท่าแรงๆท่าหนักๆกันเยอะพอสมควรเลยนะคะคือแบบเล่นกันไม่กลัวเจ็บเลยอะแล้วแบบมี ลงจากที่สูงบ้างอะไรบ้างอีกคือเรารู้สึกว่าเอ้ยดูแล้วมันก็สะใจดีนะแล้วเท่าที่เราสังเกตดูนะคะก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีจังหวะที่ว่าพลาดหรือว่าหลุดอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะในแมตช์นี้เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าเราดูเพลินจนเผลอไม่ได้ทันจับสังเกตหรือว่าจับผิดอะไรหรือเปล่านะแล้ว move set ต่างๆที่ได้นำเอามาใช้ในแมตช์นี้นะคะก็ถือว่ามีความหวือหวาหลากหลายนะคะแล้วก็ยังมีการพลิกแพลงดัดแปลงอะไรใหม่ๆให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆอีกซึ่งช่วงที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจสุดๆชอบมากๆในแมตช์นี้เลยเนี่ยคือตอนที่ทั้งสองคนนะคะเขางัดกันไปงัดกันมาด้วยท่าจับล็อกค่ะเป็นอะไรที่ลุ้นมากอะโคตรเด็ดดวงเลยเออมันเป็น moment ที่แบบว่าสุดๆแล้วจริงๆอะโคตรลุ้นอะเสียอย่างเดียวเลยนะคะเราคิดว่าตัวแมตช์เนี่ยมันน่าจะทำออกมาได้ยาวกว่านี้นิดนึงนะรู้สึกว่ามันแอบสั้นๆไปหน่อยคือดูแล้วมันก็ยังไม่ค่อยจุใจอะค่ะถ้ายาวกว่านี้คิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะส่วนผลของแมตช์นี้นะคะก็อย่างที่รู้กันดีค่ะว่ามันออกมาเหนือความคาดหมายของเราไปสักเล็กน้อยนะคะอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเราได้เก็งข้างไหนไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจหรือว่าหงุดหงิดอะไรนะคะเพราะว่ามันพอที่จะเข้าใจได้แล้วก็ยอมรับได้นะคะคืออย่างน้อยเนี่ยอาสึกะก็ได้แชมป์ติดไม้ติดมือมาหนึ่งเส้นนะคะถ้าหากว่าไม่ได้สักเส้นเลยนี่สิจะเป็นอะไรที่บ้าบอมากเลยนะคะปูบทมาให้ท้าชิงแชมป์สองเส้นแบบนี้แต่ว่าไม่ได้แชมป์สักเส้นเลยเนี่ยนะคะเออได้มาสักเส้นเราก็ดีใจแล้วนะคะยังไงก็ตามนะคะเราก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะคะกับแชมป์หญิง Raw สมัยที่สองของอาสึกะนะคะคือก็ดีใจอะนะก็อย่างที่บอกไปเราเป็นแฟนของอาสึกะนะคะมันก็ต้องดีใจอยู่นิดนึงเป็นธรรมดาอะนะแต่ว่าสำหรับซาชาแล้วนะคะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เช่นกันค่ะเราเองเนี่ยก็เห็นใจเธอไม่น้อยเหมือนกันนะเพราะว่าเธอเนี่ยยังคงไม่สามารถทำลายอาถรรพ์ของตัวเองลงได้นะคะไออาถรรพ์ที่ว่าไม่ว่าเธอจะถือแชมป์กี่สมัยเนี่ยก็ไม่เคยป้องกันแชมป์สำเร็จเลยนะคะเราคิดว่ามันเป็นสถิติที่เกินไปมากอะเพราะว่ามันเป็นสถิติที่ไม่ดีอะนะถ้าพูดถึงคือถ้ามันเป็นสถิติที่ดีมันก็ว่าไปอย่างเหมือนกับว่ามันเป็นจุดด่างพร้อยในวงการมวยปล้ำของเธอเลยก็ว่าได้นะคะเราหวังว่าไม่ช้าหรือเร็วเนี่ยเธอจะทำลายอาถรรพ์แล้วก็สถิติพวกนี้ลงได้สักทีนะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยทั้งอาสึกะแล้วก็ซาชาแบงส์นะคะก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่เราชื่นชอบทั้งคู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไป นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงนะคะที่เราได้พูดค้างเอาไว้นะคะคือเรื่องของเนื้อเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระหว่างซาชาแบงส์กับเบลลี่นะคะคือพักหลังมานี้เนี่ยเราขอยอมรับกันตามตรงเลยนะคะว่าเราเนี่ยชอบ character กวนๆของคู่หูซาชากับเบลลี่มากๆเลยนะคะคือตอนแรกอะไม่ชอบเพราะว่ารำคาญแต่ว่าตอนนี้เริ่มชอบแล้วเพราะว่ามันกวนแล้วก็แสบได้ใจจริงๆอะเออคือมันเข้าถึงบทมากแล้วก็เล่นถึงตลอดตลอดตลอดถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ค่อยชอบ character ตัวร้ายแบบกระจอกกระจอกแบบว่าเหมือนตัวร้ายพวกแบบกิกกี้ตามขบวนการห้าสีอะไรอย่างนั้นนะนะของสองคนนี้ก็เถอะนะคะแต่ไม่ว่ายังไงนะคะเราก็ยังคงหงุดหงิดกับเนื้อเรื่องของสองคนนี้ที่จะทะเลาะก็ไม่ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละหลายคนเนี่ยคงคาดหวังนะคะว่าศึก SummerSlam สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยมันจะเป็นจุดจบของเรื่องราวทั้งหมดนะคะ Turn out ค่ะกลายเป็นว่ามันคือจุดเริ่มต้นของจุดแตกหักมากกว่ามั้งนะ <laughs> ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันก็ยังดูแบบคลุมเครือยังดูครึ่งครึ่งกลางๆอยู่นะคะในส่วนของเนื้อเรื่องของทั้งสองคนนี้นะคะคือหวังว่าคราวนี้เนี่ยที่มันส่อแววว่าจะแตกคอกันแล้วเนี่ยมันจะแตกคอกันจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแบบเอ้ยเหมือนจะแตกกันอีกสักพักหนึ่งเอ้ยไม่แตกแล้วมาคืนดีกันดีกว่าพอคืนดีกันไปได้สักพักเอ้ยเหมือนมีเรื่องมาขัดใจจะแตกกันอีกไม่ใช่จะวนลูปแบบนี้อีกนะคือตอนนี้เราจะบอกว่าถ้าไม่แตกคอกันเลยก็ยังได้นะคะก็คือแบบเป็นคู่หูกวนๆแสบๆแบบนี้ต่อไปเราก็โอเคนะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆอะแต่ว่าไม่ใช่มาสองจิตสองใจอยู่แบบนี้เอ๊ะหรือจะเอาไม่เอาเอาไม่เอาอย่างเงี้ยมันมันมันน่ารำคาญนะคะคือสักทางเถอะนะขอขอร้องละสักทางเถอะดังนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่สี่ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะสิ่งที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับชมได้เป็นอย่างดีนะคะคือเสียงเชียร์จากผู้ชมในสนามนะคะที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ผู้ชมตัวจริงก็เถอะนะคะแล้วก็เป็นเพียงแค่ visual fan ก็ตามนะคะแต่ว่านี่เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะว่าปฏิกิริยาแล้วก็ส่วนร่วมของผู้ชมในสนามเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆกับการดูมวยปล้ำนะคะมันช่วยให้มวยปล้ำเนี่ยมีชีวิตชีวา มีความน่าดูแล้วก็มีความตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมาเยอะ ผิดหูผิดตากับก่อนหน้านี้เลยนะคะที่แบบว่าไม่มีเสียงไม่มีการ reaction จากคนดู แต่พอตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีแบบเอ้ยใส่เสียงใส่ภาพ reaction ของคนดูเข้ามาบ้างแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนดูที่เป็นคนซึ่งเป็นตัวตนจริงๆมีเลือดเนื้อเป็นตัวเป็นตนเป็นมนุษย์จริงๆอยู่ในสนามก็ตามนะคะแต่เราก็ถือว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอะแล้วก็ปล่อยให้ปล้ำกันในสนามเปล่าๆเหมือนก่อนหน้านี้นะคะคือเราถือว่ามันเป็นการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้แล้วก็แก้ปัญหาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะคะก็คือ ทำได้สุดแค่ไหนก็ทำไปก่อนเถอะค่ะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะโดยรวมแล้วนะคะสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในศึก SummerSlam 2020 นะคะ ก็เป็นไปตามสโลแกนของศึกนี้อย่าง You never see it coming นะคะ หรือก็คือคุณไม่มีทางคาดเดามันได้หรอก คุณไม่มีทางมองเห็นหรอกว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็พลิกล็อกกันไปนะคะ ทั้งในแง่ที่ดีแล้วก็ในแง่ที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราถือว่ามันเป็นศึกหนึ่งนะคะ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี ไม่ผิดหวัง แล้วก็น่าจดจำอยู่พอตัวเลยนะคะ คิดว่ามันเป็นสัญญาณของเอ่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่ศึกใหญ่นี้ไปจนถึงศึกใหญ่ต่อๆไปในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะพูดถึงก็ไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Renee Young นะคะ ผู้บรรยาย ผู้สัมภาษณ์ แล้วก็พิธีกรหญิงประจำสมาคม WWE นะคะ เธอเนี่ยจะสิ้นสุดการทำงานลงในศึก SummerSlam 2020 ที่ผ่านมาเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเธอได้ลาออกจาก WWE นั่นแหละค่ะ เอ่อ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเธอจะเอายังไงต่อไปกับอนาคตหน้าที่การงานของเธอเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm หรือว่ามีข่าวออกมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการทุ่มเททำหน้าที่ที่ผ่านมาของเธอนะคะ แล้วก็ขอให้เธอเนี่ยโชคดีกับเส้นทางที่เธอเลือกต่อไปนี้นะคะ ก็เอาจริงๆก็เสียดายแหละที่เธอไม่อยู่แล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าผู้บรรยายหญิงก็เหลือแค่แบบป้าเบธฟีนิกซ์ใช่ไหม และสำหรับในเทปถัดไปนะคะ เราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับศึก Payback สองพันยี่สิบ นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบ นะคะ มีการยืนยันวันเวลาที่แน่นอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ช้าไม่เร็วนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดือนนี้นะคะ จะมีการจัดศึกใหญ่ขึ้นถึง สอง ครั้งด้วยกันในเดือนเดียวนะคะคือโอ้โห ให้ดูต่อกันแบบสัปดาห์ชนสัปดาห์ให้หนำใจไปเลยนะคะ ซึ่งในศึก Payback สองพันยี่สิบ ที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ Sasha Banks กับ Bayley แชมป์แท็กทีมหญิงปัจจุบันเนี่ย ก็มีคิวที่จะต้องขึ้นป้องกันแชมป์ซะด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ประกาศ match card ออกมาแล้วนะคะ ว่าสองคนนี้เนี่ยจะต้องขึ้นปล้ำป้องกันแชมป์กับเชนาเบสเลอร์แล้วก็ไนอาแจ็กซ์นะคะ อืม คิดว่ายังไงกันบ้างคะ น่าดูไหมแมตช์เนี้ยก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาให้ได้อ่านกันบ้างนะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นเลยนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังนะคะ รายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian นะคะ หรือว่ารายการ Wrestling Mode เนี่ย สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ออกมาได้อีกนะคะ ก็สามารถสนับสนุนได้โดยการโดเนทนะคะ ผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็บัญชี True Money Wallet นะคะสำหรับคนที่สนใจเนี่ยเราจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ